สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ผมทำต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำคลิปเก็บตกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการ ทิ้งไว้ว่า มัน อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจที่จะเข้าตลาดแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยผมยังมองว่า ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ยัง สามารถไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าตลาดนะครับตลาดมันจะปิดวันที่1 กันยา แต่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย บอกตรงๆว่าไม่อุ่นใจจริงๆถ้าไม่เข้าตลาด นะครับแต่ถามว่าไม่เข้าได้ไหม มันก็บีบหัวใจมาก แล้วก็ อาจจะมีเหตุการณ์ที่มันผกผัน และทำให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกมันมี รายละเอียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายที่ทำให้มองว่าการที่เข้าตลาดเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะจาก รายชื่อผู้เล่นนะครับ11ตัวจริงเนี่ย ในเกมที่ผ่านมาเจอแมนยู เรามีอาริซง ฟานไดโกเมส เทรนต์ ร็อบโบเฮนโด มิลเนอร์ เอเลียส ซาร่า ฟิมิโน ดิอาสนะครับนี่คือตัวจริงนะครับแต่ในตัวสำรองเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยใส่รายชื่อไว้2คน มีเอเดรียนกับฮาวิเดวีนะครับ แน่นอนนะครับว่า ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับอลิซงเนี่ยนะครับผู้รักษาประตู2รายชื่อเนี่ยก็คงไม่ได้เปลี่ยนลงไปแน่ๆนะครับ ตัวที่ ถ้าลงไปแล้วนี่ยังพอคาดหวังอะไรได้บ้างเนี่ยมันก็มีฟาบินโยซิมิคาสแล้วก็ ฟาบิโอคาวาโยเท่านั้นเอง ที่คิดว่าลงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะยังพอมีความหวังอยู่บ้าง นะครับแต่ถามว่าดีกว่าชุด11ตัวแรกไหม ถ้าพวกนี้ดีกว่า ก็ไม่ได้มาเป็นตัวสำรองแล้วนะครับ ฟาบินโยเนี่ย2เกมที่ผ่านมาฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ก็มีปัญหาถูก press แล้วก็ถูกบีบจนเสียบอลแล้วก็เป็นที่มาของปัญหามากมายที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก่อนเกมนี้เนี่ยก็มีปัญหาว่าสภาพ ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับไม่พร้อมที่จะออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวแทนเฮนโดไป จากตัวที่ผมบอกว่าถ้าเปลี่ยนตัวลงไปแล้วนี่พอจะมีความหวังบ้างเนี่ยนะครับก็มี ฟาบิโยซิมิคาสแล้วก็คาวาโย เปลี่ยน3ครั้งก็เปลี่ยนได้3คนทั้งที่ ตามสิทธิ์แล้วนี่เราเปลี่ยนได้5คน แต่เราไม่สามารถที่จะปล่อยตัวที่4ตัวที่5ลงไปได้เพราะ รายชื่อบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยสเตฟานบาสติก นาธานีฟิลิป เซฟฟานเบอร์กหรือผู้รักษาประตู2ตัวเนี่ย ถามว่าให้ทำใจปล่อยลงไปแล้วไปคาดหวังอะไรนะครับในสถานการณ์ที่เราต้องการประตูต้องการเก็บแต้มออกมาให้ได้จะ1แต้มหรือ3แต้ม จะพอมีหวังก็3รายชื่อก็ฟาบินโยซิมิคาสแล้วก็ คาวาโย เท่านั้นเองนะครับที่เหลือ อย่าไปคาดหวัง ประเด็นปัญหาคือเรา ไม่มีตัวเล่นนะครับ แนวรุก โอเคดิโก้โชต้าเจ็บนะครับ ยังมีซุ้มเสียงที่โหยหามาเน่ ผมบอกว่าเฮ้ย มันเป็นวิถีของฟุตบอลยังไงเนี่ยมาเน่ก็ต้องไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมาเน่เนี่ยจะไปตั้งแต่ซีซั่นที่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็เพิ่งมาไป แล้วถามว่าหลุยส์ดิอาสเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไปกว่ามาเน่มีมาเน่อยู่ในสนามเนี่ย อาจจะแตกต่างขึ้นมานิดหน่อยเพราะมาเน่เนี่ยจะเล่นกับในระบบ FSM เนี่ยสามประสานเนี่ยได้ดีนะครับดีกว่าดิอาส แต่ถ้าถามว่า ดิอาสถึงกับแย่ไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่เราอะไม่มีตัวรุกที่จะเข้าไปทำประตูนะครับ ก็ เรามีโมเมดซาร่าแล้วก็เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นบทตัวชงซะมากกว่าครับบทตัวจบก็ไม่ได้โดดเด่นมากมาย โชต้าเจ็บเยสโดนแบน แล้วก็ กล้องก็แพนเข้าไปดูให้เห็นว่านูนเยสนะครับ ก็ นั่งหน้าจิบเจียม เคียงข้างกับเตียโก้ครับเตียโก้เนี่ย ลงสนามไม่ได้เพราะเจ็บ นะครับ แต่ก็มันก็สมควรนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ถูกปะทะเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องเจ็บ และพอดูในรายละเอียดต่างๆแล้วนี่ปรากฏว่าแดนกลางก็มีปัญหานะครับ แนวรับเนี่ย นะครับก็มีปัญหา ถ้า liverpool เนี่ย จำเป็นที่ต้องเข้าตลาด ซื้อตัวเดียวพอไหม เอาแบบตัวเดียวเจ๋งๆแล้วพอเลยเนี่ยนึกชื่อไม่ออกจริงแล้วเอามาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แนวรุกก็มีปัญหานะครับถามว่าแนวรุกตอนนี้เนี่ย ถ้าต้องการแนวรุก การซื้อแนวรุกเข้ามาเนี่ยมันช่วยได้ไหม ก็ต้องบอกว่า ซื้อแนวรุกเข้ามาเนี่ย ก็พอช่วยได้นะครับ แต่ทีนี้ ประเด็นก็คือแดนกลางก็มีปัญหา แนวรับก็มีปัญหา ครับ ถ้าเข้าตลาดเนี่ยซื้อตัวเดียวอ่ะ มันจะพอหรือเปล่า นะครับ ถ้าโอเคเราดูแนวรุกเนี่ยผู้เล่นที่เป็นแนวรุกเนี่ยจะเอาใคร ประเด็นคือนักเตะเนี่ยก็ต้องโอเคมาถึงปั๊บฉีกซองชงกินได้เลยนะครับ เราต้องหาแนวรุกแล้วก็มีธรรมชาติ ของการเคลื่อนที่ ที่ดีมากๆนะก็จบสกอร์ดีแล้วก็เอามาพอฝากผีฝากไข้แต่ว่าไม่การันตีที่จะเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นนักเตะที่ กำลังใกล้จะปลดระวางแล้วนะครับอายุ30กว่าๆนะครับมีประสบการณ์สูง อ่านเกมดีเข้าใจเกมสูงมากนะครับเพื่อที่จะมาเล่น แบบฉีกซองชงกินได้เลยครับ แดนกลาง นี่คือจุดที่ผมมองว่ายากสุดนะครับเอาแดนกลางลงมาแล้วเนี่ยให้เล่นได้เลยเนี่ยเตียโก้ยังต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ที่ จะปรับแล้วก็เล่นเข้ากับ แนวทางการเล่นของ liverpool ได้นะครับ พอ ไปดูในแนวรับเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับ เกมนี้เนี่ยมันมีปัญหาในการเช็ค line offside การเช็ค line offside เนี่ยมีปัญหามาเนี่ยมากกว่า1เกมแล้ว คู่ที่เช็ค line offside แล้วชัวร์สุด ก็คือฟานไดฟ์แล้วก็มาติปนะครับชัวร์สุดเลยอันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือมาติปเนี่ยเจ็บไม่ทราบสาเหตุด้วยนะครับเนบิเกต้าก็เช่นกันนะครับ เกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าจะซื้อตัวเนี่ย จะซื้อใครนะครับ ถามว่าในฐานะสมมุตินะผมเป็น FSG แล้ว มันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วคล็อปเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ย ผมคิดว่าผมสามารถจัดสรรเงิน ให้คล็อปเนี่ยนะครับ เข้าตลาดไปช็อปนักเตะได้ แต่ประเด็นที่ต้องขบคิดก็คือสตาฟโค้ชจะต้องคิดว่าจะ หานักเตะเข้ามาเนี่ย จะต้องเป็นนักเตะประเภทที่สามารถใช้งานได้เลยเพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะครับยังไม่รู้ว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะยืดเยื้อไปนานแค่ไหน วันที่ 24 นี้ก็จะมีการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มของ UCL แล้วนะครับ ฟุตบอลถ้วยกำลังมาแล้วนะครับ เสาร์นี้ โอเคเจอบอลหมัดตอนนี้เนี่ยบอกตรงว่าเจอทีมไหนเนี่ย ก็ดูเสียวไปหมดแล้ว ถ้าโอเคมีงบให้50 ล้าน 50 ล้านปอนด์ ที่จะเข้าตลาดไป ประเด็นก็คือตัวเดียวไม่น่าจะพอครับ ต้องหานักเตะมา2ตัว แล้ว ทั้ง2ตัวเนี่ยต้องประเภทที่ฉีกซองกินได้เลยนะครับ และปรากฏว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ย ก็ยังพอถูๆที่ไถอ่ะแต่ทีนี้หารายชื่อนักเตะอายุ30 กว่าๆนะครับแล้วก็สัญญาแบบสั้นมากๆมีคุณภาพสูงนะครับ พอจะฝากความหวังได้ที่จะเปลี่ยนลงไปนึกไม่ออกนะครับถ้าจะเอามาเป็นตัวหลักจริงๆเนี่ยนะครับ หาอายุน้อยเนี่ยนะครับ50 ล้านเนี่ย ก็ไม่น่าจะพอนะครับ ซื้อตัวเดียวเนี่ยน่าจะหมดงบแหละ แต่ประเด็นเนี่ยปัญหามันอยู่ทั้ง3แดนเลยไม่มีปัญหาอยู่แดนเดียวก็คือผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับ แบ็กสองข้างก็ฟอร์มไม่ดีนะครับถ้าณนาทีนี้มีเงินให้ใช้นะครับ และต้องไปซื้อนักเตะเนี่ยเอากองกลางเข้ามามันจะพอไหม และอย่าลืมว่ามาเล่นกลางให้ liverpool เนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับ ไปดูเลยนะครับเดแคนไรท์นะครับแฮมเนี่ยนะครับนาทีนี้เป็นไงบ้างนะครับ3นัดเนี่ย แพ้รวดเลยนะครับตอนนี้อยู่บ๊วยเวสต์แฮมนะครับ จูดเบลลิงแฮมเนี่ย เกมล่าสุดเนี่ย ก็กลายเป็นว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับ จากนำ 2-0 เนี่ยถูกยิงแซง3ลูกนะครับ และหนึ่งในลูกที่เสียเนี่ยก็เกิดจากความผิดพลาด ของการวิ่งนะครับ คู่ต่อสู้เนี่ยที่เป็นตัวอันตรายและก็เป็นที่มาของประตูเนี่ย เป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้จูดเบลลิงแฮมมากที่สุดแต่ เบลลิงแฮมเนี่ยนะครับ ไม่แสดงออกเลยว่าพยายามที่จะไปป้องกันการเล่นของคู่ต่อสู้คนนั้นเลยทำให้เสียประตูครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นปัญหา ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ซื้อตัวเดียวไม่พอซื้อมากกว่า1ตัวก็ ยากมากนะครับแล้ว ถ้าซื้อแบบ เฉพาะเอามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันไม่ใช่สไตล์ liverpool อีกสไตล์ liverpool ก็คือซื้อมาเนี่ย ต้องใช้งานระยะยาวได้ โจทย์ใหญ่มากนะครับถ้าจะต้องเข้าตลาดเพราะตอนนี้เนี่ย ขณะที่ผมทำคลิปอยู่ในวันที่23นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก2ทุ่มกว่ายังไม่3ทุ่มมีเวลาถึงวันที่1กันยานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะมีจับสลาก UCL อีกนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปจับสลาก UCL มาพูดคุยอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับ liverpool เนี่ยนะครับผมว่ามันหนักหนามากแล้วล่ะนะครับ3นัดออกสตาร์ทนะครับมีแค่2แต้มเท่านั้นเองนะครับ ยิงที่4เสีย5นะครับลูกติดลบ1นะครับมีอยู่2แต้มนะครับ16ตอนนี้นะครับ ถ้าจะซื้อ ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับว่าจะซื้อใครซื้อยังไงซื้อตัวเดียวก็ไม่พอนะครับ สวัสดีครับ